เปิดภาพล่าสุด น้องภู ลูกชายคนโตพ่อป๋อแม่เอ๋ บอกเลยว่าหล่อสุดๆ แต่งงานกันมาหลายปี แถมตอนนี้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นสำหรับครอบครัวของพระเอกป๋อณัฐวุฒิ และภรรยาคนสวย เอ๋พรทิพย์ ที่ตอนนี้ลูกชายทั้งสองคนก็โตเป็นหนุ่มฉายแววความหล่อมาแต่ไกล ทั้งน้องภูและน้องเภา ด้วยความที่แต่งงานกันมาหลายปีแล้ว บางคู่ความรักก็เริ่มที่จะคงที่ ไม่มีอะไรหวานๆออกมา แต่สำหรับคู่ของป๋อ เอ๋ เห็นทีจะดูเหมือนว่าทั้งคู่ขยันเติมความหวานกันอยู่บ่อยๆ และล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่เอ๋ ได้โพสต์ภาพลูกชายคนโต พร้อมแคปชั่นว่า มินิป๋อมากคนนี้ เหมือนกันอะไรขนาดนั้น กินก็เหมือนกัน ชอบทำอะไรคล้ายๆกัน เสียงดังฟังชัดเหมือนกันเข้าไปอีก ต้องบอกเลยว่าน้องภูฉายแววหล่อ เตรียมดำเนินรอยเป็นพระเอกตามพ่อป๋อแล้ว